สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ได้มาตลาดบางแคนะครับ ก็มาเห็นคื่นฉ่ายนะครับ ที่ว่าเขาปลูกแบบออร์แกนิก ก็เลยซื้อมาดูนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ย เป็นคื่นฉ่ายที่ปลูกในดินธรรมดานะครับ มีรากนะครับ ส่วนขวามืออันนี้เป็นคื่นฉ่ายที่ ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับแบบปลูกแบบ ไม่มีดินนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับ นี่จะเห็นเลยฟองน้ำนิ่มๆนะครับ ก็ ก็ราคาไม่แพงนะครับ เอ่อช่วงนี้อาจจะเป็นว่าคื่นฉ่ายราคาไม่แพงมากนักนะครับ เอ่อกำเนี้ยผมซื้อยี่สิบห้าบาทครึ่งโลนะครับ ส่วนอันนี้กำละสิบบาทนะครับ กำละสิบบาท แต่ถ้ามาเปรียบเทียบดูระหว่างนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบดูระหว่างนะครับ ระหว่างใช้ดินกับใช้น้ำ นะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ จะเห็นว่าปุ๋ยน้ำเนี่ย จะเป็นต้นที่เล็กกว่านะครับลำต้นเล็ก เล็กกว่านะครับ รีบแต่ว่าใบอะไรมันก็โอเค นะครับ ใบอะไรก็สวยนะครับ ส่วนตัวที่ปลูกในดินเนี่ยเอ่อให้ลำต้นที่อวบอิ่มกว่านะครับ โอเคมาคลิปนี้ก็ได้มาเที่ยวบางแคแล้วก็ซื้อมาเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างออร์แกนิกกับปลูกในดินนะครับ ก็มีความสวยทั้งคู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอ่อ ตัวนี้คื่นฉ่ายตัวนี้รู้สึกจะปลูกกันที่นครปฐมนะครับ เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนนครปฐมแล้วก็เอาเข้ามานะครับมาเอามาเอาเข้ามาขายนะครับ นี่ก็นครปฐมเหมือนกัน นครปฐมคู่นะครับ เป็นเทคนิคใหม่นะครับ แต่เขาแม่ค้าบอกว่าออกมานานแล้วละครับ ออกมาได้ปี เป็นปีละนะครับ ปีกว่าแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เอามาให้ดูว่าเดี๋ยวนี้การเกษตรก็พัฒนาไปไกลเหมือนกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ Visiter DIY ครับ